บัวขาวพ่ายน็อก K-1 World MAX จังหวะหล่นตกรอบหรือ กลยุทธ์ ของกรรมการ บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทย ต้องยุติเส้นทางใน K-1 World MAX 2024 หลังจากแพ้คะแนน สโตยานโคปริปเลนสกี้นักชกจากบัลแกเรียในรอบ 8 คนสุดท้าย การแข่งขันที่สนามโยโยงิสเตเดียมประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 การแข่งขันเต็มไปด้วยความสนุก ทั้งสองฝ่ายแลกหมัดกันอย่างดุเดือด แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในช่วงปลายยกที่ 2 เมื่อสโตยานเตะขวาบัวขาว พยายามดึงหลบ แต่ด้วยช่วงขาที่ยาวทำให้โดนปลายคางแบบเฉียดๆและหล่นลงไปให้กรรมการนับ 8 บัวขาวพยายามลุกขึ้นสู้ต่อ แต่สุดท้ายก็แพ้คะแนนไป จังหวะหล่นตกรอบ การพลาด หรือแผนการ บัวขาวยอมรับว่าจังหวะที่โดนเตะหล่นลงไปเป็นจังหวะที่พลาด เขาหลบไม่ทันและเซทลาลงไป กรรมการจึงนับ 8 อย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าจังหวะนี้ดูเหมือนจะเร็วเกินไป และไม่รุนแรงพอที่จะทำให้บัวขาวเซทลาลงไปได้หลายคนเชื่อว่า บัวขาวอาจจะล้มเองเพื่อยอมแพ้โดยมีเป้าหมายบางอย่าง สรุป บัวขาวบัญชาเมฆแพ้คะแนนสโตยานโคปริปเลนสกี้ใน K-1 World MAX 2024 การแพ้ในครั้งนี้ทำให้บัวขาว ยุติเส้นทางในรายการนี้แต่บัวขาว ยืนยันว่าจะสู้ต่อไปไม่ท้อแน่นอนอย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ต หลายคนเชื่อว่าการแพ้ในครั้งนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการก้าวไปสู่เป้าหมายใหม่ ของบัวขาวเช่นการเป็นโค้ช การเปิดค่ายมวยหรือการทำธุรกิจ